สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแน่ลาวนำครับผม มื้อนี้ได้หน่อไม้ส้มมาครับผม เราก็ได้ปลานิลมา นี่ปลานิลครับผม โอ้ย เลือด อันนี้หน่อไม้ส้มครับผม เดี๋ยวเราจะแกงหน่อไม้ส้ม อาหารแบบอาหารอีสานครับผม แซ่บ เดี๋ยวไปหั่นนั่นปลาก่อน สับปลาแล้วล่ะครับ เราก็มาสิมาล้างทำความสะอาดปลาด้วยครับพี่น้อง ปลาครับ เปิดน้ำใส่เลย ล้างทำความสะอาด ล้างเลือดล้างหยังมันออกครับผม เฮ็ดอาหารแต่ละเทื่อ <laughs> เวลาล้างมันบ่ได้ค่อยถ่ายลง บัดนี้เราก็สิมาล้างหน่อไม้ส้มกันครับพี่น้อง โอ้ย กลิ่นแฮงเลยว่ะ โอ้ย บ่ออก เรามาล้างหน่อไม้ส้มกันก่อน หน่อไม้ส้มแล้วก็ล้าง ล้าง ได้สองสามน้ำ เราก็สิมาบีบออกครับผม บีบน้ำออก หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแล้วครับพี่น้อง เราก็ได้เนื้อปลาครับ เนื้อปลาครับผม แล้วก็หน่อไม้ส้มครับผม เนื้อปลาเดี๋ยวเราจะไปแกงกันครับพี่น้อง โอเคครับ ต่อมาครับผม อันนี้ก็หน่อไม้ส้มที่เราล้างแล้วครับ ปลานิลครับผม หาปลากดคังบ่ได้ หาตั้งเป็น 2 อาทิตย์นะครับผม มันบ่ได้ก็เลยเอาปลานิลมา แล้วสิแกงครับ จะมีปลา มีปลานิล มีหน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มอะไรครับผม เกลือครับผม ส่วนประกอบนะครับ ชูรส ใส่แค่นี้เลย สิมีอันนี้ผักอีตู่ หรือว่าแมงลัก และต้นหอมครับผม พริกครับผม ใส่เท่านี้ได้ บ่ได้ใส่หลายได้ ครับผม ก่อนอื่นก็สิตำพริกก่อน ต่อมาครับผม พริก <laughs> ครกน้อยๆ พริกเทลงครับผม พริกแล้วก็ชูรสครับผม เกลือเราจะใส่ครึ่งช้อนชาก่อนครับ เพราะว่า หน่อไม้ส้มมัน <coughs> หน่อไม้ส้ม เทลงไป เนื้อปลาเทลงไปครับพี่น้อง รอให้เนื้อปลาสุกก่อน ปิด เบิ่งก่อนพี่น้องมันเป็นจั่งใด ปลาสุกแล้วครับ เฮาก็สิเอาอันส้มผักนี่เด้เทลง ต้นหอม แล้วก็ <laughs> ใบแมงลักเลย ผักอีตู่ครับ โอ้ย หมดแล้วครับพี่น้อง แล้วแหละครับพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวเราสิมาซิมให้พี่น้องเบิ่งได้ครับ ซิมปลานิล นี่ครับ บ่ต้องใส่นะ ปลานั่น ปลานิล แล้วก็หน่อไม้ดอง อันนี้ เดี๋ยวเราจะไปซิมกันครับ นี่ครับพี่น้อง เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาชิมมันก่อน ว้าย โคตรแซ่บเลยครับ แกงหน่อไม้ดองใส่ปลานิลครับผม โอ้ คักๆ สิบ่ได้กินให้เบิ่งลูกค้าหลาย คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันอีกคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม